ใส่รองเท้าก่อน ใส่รองเท้าเข้า จ้ะ แม่ปู่
กอด กอด
เขียนตัวเลขให้ไหมครับ เขาเขียนเยอะเขียนแล้วมั้ง
เขียนแล้ว ขาขาวคนไทยโทรศัพท์หลายคน
อ๋อแต่รู้แล้วเป็นตัวไหนฮะที่ ชัดไหม
เลข7ชัดอยู่
แต่ว่าเป็นตัวไหนครับพอตีได้ไหม 73เฮ็ดจังไงก่อน
นั่งล่ำล่ำนี่เพิ่นเฮ็ดนั่งล่ำเพิ่นเฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดจังสี่
ให้หนูขอไปถ้าสั่งมันมีศูนย์นั่น
จ้ะ เพราะเบิ้งนี่จะมีนี่ เขียนให้หน่อยนะครับ เลขยังไหมเขียนไหนก็ได้จ้ะ
ของยายเอกก็ทายไปแล้ว
ขั้นตอนของทางพระสงฆ์นะครับเดี๋ยวเราจะมา ถวาย พร้อมนะครับ
อ๋ออายุเพิ่นเท่าไหร่44
อิมานิ
เอาเขียนไว้ก่อนก็ได้อายุเพิ่นที่เข้ามานะ
อ๋อสักครู่นะครับสักครู่ครับผม
นี่เป็นเขาเรียกงาน บวงสรวงอะไรบวงสรวงงานอะไรนะงาน
หลวงปู่สวง
เดี๋ยวเรียนเชิญเลยนะครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนของทางพระสงฆ์
บวงสรวงหลวงปู่สวงประจำปีเนาะ
ประจำปี
นะครับ
จ้ะไหว้ครูด้วย
ครับ
ครับดูชัดๆนะครับผู้ชมหลวงปู่สวงเข้ามาแล้วเขียนยันให้ สวยมากเลยครับ ครับ พี่ขออนุญาตข้างหลังนิดนึงนะผมถ่ายเขาแต่จ้ะ
เห็นยันนะ
โอ้ ตัวเลขอะไรนะเนี่ย โอ้ พยัญ80บ่
ใครจะไปรู้เนาะ
โอ้ตียากเนาะแล้วก็ตีเอาเด้อเนาะคุณผู้ชมนะตีเอาเด้อนะครับเป็นเลข แล้วแต่ดวงอย่างว่านะฮะ โอ้ตีเยอะเนาะสาธุแคปหน้าจอไว้ดูฮะ คุณพี่อายุเท่าไหร่นะ อายุเท่าไหร่ครับ18โอ้18ครับอายุ18โอ้18จ้า18 2คนเลยป่ะจ้าโอ้18จ้าจ้าโอ้สาธุสาธุทำไมพูดถึงหลวงปู่คนลุกเลยเนี่ย พูดถึง18แล้วคนลุกเลยนะ โอ้สาธุสาธุนี่นะ โอ้เพิ่นอายุ
เกือบชั่วโมง
แม่นบอกเพิ่นอายุเท่าไหร่กันนี่
ฮะ
เพิ่นอายุเท่าไหร่
ครับตั้งนะโมพร้อมกันครับ
ก็ 20แล้วเดี๋ยวเนี้ย
20
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อยู่ไสครับนี่อยู่
สระแก้ว
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สระแก้วโอ้สาธุ เคยได้ดูช่องขุมทรัพย์พญานาคไหม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอาไม่ค่อยได้ดู YouTube เนาะจ้ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุท
ได้เลขตัวไหนครับงวดนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตาม
ให้ปู่เขียนให้หน่อยให้เขียนให้ผมหน่อย <laughs> ตัวเลข จ้ะเขียนให้หน่อยจ้ะ
อิมานิมยังพันเต
จ้ะ ปูเราเขียนให้บ่เอาท่านออกแล้วบ่
ภัตตาข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่เห็น 380 780 อ่ะคุณพี่เขียนให้ผมหน่อยก็ได้380 780หน่อย อ่าฮะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดี ยามดีมงคลดี รุ่งอรุณดีแล้ว ที่ญาติโยมทั้งหลายมีเจ้าภาพ แล้วก็ญาติโยมชาวตำบลตะวันชาว ตำบลสะเดาที่มาถวาย ถือว่าบูชาครู คุณหลวงปู่สวงนะ วัดจบกเนาะไม่ใช่วัดนะ หน้าบ้านบ้านจบกน้อยที่หลวงปู่ท่านเคยตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ บริเวณตรงนี้ก็เป็น ที่ใหญ่ด้วยท่านเอง ท่านเคย ได้เอา ต้นกล้วยหรือว่าดอกไม้ให้คณะชาวบ้านจบกมาตรงนี้ ซึ่งเป็นสถานที่ก่อนที่ท่านจะละสังขารก็เข้ามาตรงนี้ เป็นที่สุดท้ายท่านบอกว่าเป็นแผ่นดิน ของหลวงปู่เป็นบ้านของหลวงปู่สมัยที่ท่านมาใหม่ๆมาขออยู่กับยายแนบสถานที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งให้ได้รับความสุขความเจริญที่สำคัญขอให้เป็นผู้มีโชคมีลาภทุกท่านเทอ
สาธุ
ญต่อไปเตรียมกรวดน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังทิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวันจันตุสัพพโรโคเวภวะอภิวะ ปจายโนจัตตารโอธัมมาโนสุขัง ภะลังปฏิสังขายโยนิโสปินเอเตปุรานันจะ
นะก็ได้ตัวคุณอะไรของเราตัวเองในรวม
โอ้ยผ่าไทยกล้อยนั่น
ไปบน
เป็นไทยกล้อย จริง
จริง บางรอยทางมือเอา ยุตนาเนี่ย
ที่นะคะนบีจู ใส่สีโจไป
ฮะ เตาชันเส้นนี่เตา จงบ้านลุยนะ อำเภอวัด บ้านเตะ ออยเอง บาบคนเจ้าละ ออยโยเตาอีนายเตาวัด ยังออยคนตาคงชันเลย มันเยอะเนี่ย สาธุสาธุ
นี่บ่ จ้ะเลขโอ้ยบัดนี่ เมื่อต้นเลขโอ้ยนี่ เมื่อมันเด้ง อ๋อ
เขียนไป
โอ้เขียนไป
อ๋อแล้วแต่เขาบอกให้เขียนให้เลย เขียนหน้าอะไร
เขียนอะไรก็ได้ เนาะ ยิ้มเบิกบาน
ยายหันมานี่หน่อยดิยายม้วนหันมานี่หน่อย
ผู้จับเขียน เขียนผู้จับเขียนผู้จับเขียน เออ เออ
มีสิทธิ์เอา
ปู่เขียนให้เลข
ผู้น้อยมีสิทธิ์ขอให้แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะซื้อค่ะ
โอ้เลข
ให้ลูกหลานได้ทุกคนเด้อปู่เด้อ
สาธุ
ให้ลูกหลานได้ทุกคน
83เนาะ83
เตียวเตียว
ที่เอาเนาะ
เตียว
เตียวเป็น83 เขียนให้หน่อย เขียนให้ FC ช่องขุมทรัพย์พญานาคหน่อย
ช่องทรัพย์พญานาค
ขุมทรัพย์พญานาคนะจ้ะ FC ดูทั่วโลกเลยให้หน่อยจ้ะ ให้ปู่เขียนให้หน่อย ปู่จับเขียนในกระดาษหน่อย ปู่
เต้าเต้าเขียนลูก
ปู่
เขียนไป เขียนไปเออ
อ๋ออันนี้ตีเป็นอะไรนะเนี่ย ต้องภูมิเซนส์ นะฮะ ตีเป็นเลขอะไรครับเนี่ย นะ
แล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงเลย